คุณครูถามนักเรียนกว่า สามสิบ คนอยากกินอะไร เมื่อเร็วๆนี้เรื่องราวของคุณครูท่านหนึ่งได้กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลของมาเลเซีย เป็นเรื่องราวขณะที่นักเรียนจำนวน สามสิบ คน ได้เดินทางไปยังร้าน เค เอฟ ซี ด้วยท่าทางที่มีความสุขและดูตื่นเต้นกันมาก อิสมานิซา ฟาฮิดา อิสมาอิล คุณครูผู้เป็นเจ้าของวิดีโอเผยว่าสาเหตุที่เธอพานักเรียนมาทาน เค เอฟ ซี เพราะเด็กๆสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จจุดเริ่มต้นมาจากฉันต้องการดึงดูดความสนใจของเด็กๆ เพราะในตอนแรกฉันบอกให้พวกเขาตั้งใจเรียนและทำการบ้าน แต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ค่อยสนใจกันนัก ฉันเลยยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าทำได้จะมีรางวัลให้ และพวกเขาทั้งหมดก็ทำมัน เมื่อเธอถามเด็กๆว่าอยากทานอะไรเป็นพิเศษ เกือบทุกคนตอบกลับมาว่า เค เอฟ ซี สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก ในที่สุดเธอก็รู้ว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กๆนั้นยังไม่เคยทานไก่ทอดหรือเข้าร้าน เค เอฟ ซี เลยด้วยซ้ำ ส่วนคนที่เคยทานนั้นเป็นเพราะมีคนให้มา พวกเขาไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อทานเอง ในฐานะที่เป็นครูของเด็กๆ ฉันรู้ว่าภูมิหลังของพวกเขาเป็นอย่างไร บางคนพ่อจากไปแล้ว ครอบครัวหย่าร้าง บางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ ดังนั้นความสุขในชีวิตของพวกเขาจึงค่อนข้างเล็กน้อยกว่าคนอื่น จากวิดีโอเมื่อเด็กๆเดินทางไปถึงร้าน เค เอฟ ซี ต่างพากันกระโดดโลดเต้น บางคนตื่นเต้นจนมือไม้สั่น สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอรู้สึกจุกอกก็คือ เด็กๆมีท่าทีประหลาดใจเมื่อเห็นซอสออกมาจากที่ปั๊ม บางคนก็สับสนว่าทำไมถึงไม่ใส่ซอสในขวด นั่นหมายความว่าเด็กๆไม่เคยเข้าร้าน เค เอฟ ซี เลย แต่สิ่งหนึ่งที่น่าภูมิใจคือ ทัศนคติของเด็กๆที่รู้จักการแบ่งปัน บางคนบอกกับเธอว่าต้องการนำกลับไปแบ่งให้กับคนในครอบครัวทานด้วย เธอจึงสั่งไก่ชุดใหญ่มาแจกให้กับทุกคน เพื่อนำไปแบ่งปันให้ครอบครัวทาน ฉันตั้งใจซื้อชุดคอมโบให้เด็กๆทุกคน เพราะฉันรู้ว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่ค่อยได้ทานอาหารเหล่านี้ พวกเขารอแทบไม่ไหวที่จะกลับบ้าน ไปทาน เค เอฟ ซี กับครอบครัว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ